ให้เป็นประโยชน์นะโยมนะ
เวียนเทียน
นะสาธุสาธุ
สาธุสาธ
ถ่ายไว้นะเก็บไว้คนเดียวไม่แชร์ไปนี่มันจะหนักเครื่องนะโยมนะเดี๋ยวเครื่องมันจะเถลอนะเหมือนกับ
ุ
รับทานก็มารับบุญก็มาแล้ว
สา
อย่างนี้
ตามกำลังศรัทธาของญาติโยมแต่ละคนคนดีที่เรากระทำในวันนี้นะ
วันนี้วันพระใหญ่มาเวียนเทียนหน่อยนะคะ
เป็นใครทำกันก็ได้นะเพราะฉะนั้นญาติโยมมาในวันนี้ก็มีโอกาสเนาะ ได้มีโอกาสเพราะว่า ถัดจากวันนี้ไปก็ไม่มีนะญาติโยมเพราะฉะนั้นญาติโยม ที่มาในวันนี้มีโอกาสได้ทำบุญ
อนุโมทนาบุญสาธุ
ทำกุศลก็เจริญพรนะญาติโยมมาทำบุญทำกุศล เดินเข้ามาเรื่อยๆนะญาติโยมมาเดินมาได้ บูชาดอกไม้เสร็จแล้วก็เดินเข้ามากราบพระเวียนเทียนเสร็จแล้ว ให้ญาติโยมนั้นไปวางดอกไม้อยู่ข้างหน้านะญาติโยม วางดอกไม้อยู่ข้างหน้าได้ เพราะฉะนั้นเจริญพรนะญาติโยมบูชาดอกไม้ อยู่ข้างนอกบูชาเสร็จมาเรื่อยๆนะญาติโยมเดินมาเรื่อยๆเดินเข้ามานะญาติโยม มาเวียนเทียนข้างในข้างโบสถ์ญาติโยมเพราะฉะนั้นก็เจริญพรนะ อีกสองสามนาทีก็จะเปลี่ยนนะเพราะฉะนั้นญาติโยมเดินมาเรื่อยๆนะ
อนุโมทนาบุญสาธุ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 
ใครทำไว้ฝากไว้ดีแล้วระวังลำโพงมันแตกครับ
โอเคนะคะแม่หนุ่มจะตับสายกับใจยังก็ไปสามเปิดนะจ๊ะ
เพราะฉะนั้นญาติโยมเดินมาเรื่อยๆนะ
แต่มาวัดก่อนนะจ๊ะวัดชัย
สองชั่วโมงก็ไม่ดังไปเปลี่ยนนะครับ
วัดพระอารามหลวง
เดินเข้ามาตลอดนะญาติโยม
แตกติดหน้าไปหมดเลย
ชัยมงคลพัทยาใต
เออ้
เพราะฉะนั้นญาติโยมที่เดินมาแล้ว
ตรงลำโพงสิครับ
คนเยอะมาก แล้วก็เมื่อกี้ไปหล่อเทียนมา
นะ ลำโพงมันแตกหมด
หล่อเทียนพรรษานะคะ
นะ
โอเคนะคะ บ๊ายบาย